ครับคาแคร์ทูยู นี่ก็เป็นล้างสีดูดฝุ่นนะครับ นี่เป็นล้างสีดูดฝุ่น ว่าอันนี้ก็จะเป็นอัดฉีดถ้าอัดฉีดก็คือจะฉีดพวกใต้ท้อง ห้องเครื่องอะไรพวกนี้ครับ รถนะครับส่วนใหญ่อะ ใต้ท้องห้องเครื่องพวกทรายพวกอะไรมันจะมาอยู่แถวเนี้ยลูกหมากลูกตาลชักพัชรีตรงนี้ที่มันจะเป็นสนิมนะครับ ด้านใต้อะไรเงี้ย ที่ส่วนใหญ่คนน่าจะอัดฉีดกันนะครับเพราะว่าต้องการเอาทรายออกจากใต้ท้องรถเพราะบางทีพวกทรายพวกฝุ่นละออง ไม่งั้นน่ะมันจะเกิดสนิมได้พวกคานพวกอะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าเป็นล้างสีทุกฝุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นล้าง body ล้าง คราบสกปรก ล้างฉีดน้ำเสร็จเราก็จะลงโฟม โฟมของเราจะเป็นโฟมแว็กนะครับ โฟมแว็กเนี่ยจะช่วยให้มันเงา งามที่อื่นใช้ยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าถ้าที่นี่ก็จะเป็น เกี่ยวกับพวก โฟมแว็กครับที่มันจะให้ ความเงาของสีรถเนี่ยช่วยเพิ่มด้วย เพิ่มความเงา รถคันนึงก็ ใช้เวลาล้างเนี่ย ฝั่งล้างนะยังไม่รวม ทำภายในก็อยู่ที่ประมาณ 10 นาทีได้นะครับสำหรับที่ร้านเรานะคาแคร์ทูยูนะครับ ตรงข้ามโรงเรียนไทยรัฐกระทู้นะครับ พนักงานเยอะ ลูกน้องเกือบ10 คน รถ1 คันเนี่ยเอาเข้ามาทั้งล้าง สูดฝุ่น จบเรียบร้อยเลยเนี่ยก็ใช้เวลา เต็มที่เลยก็ไม่เกินชั่วโมง นะครับ ฝั่งล้างก็ล้างไปล้างทีละ2 คันเลยนะ นี่ก็จะทำการ ใต้ท้อง ล้างทราย ไล่คราบ ที่ฝังนะครับ ออกมา บางที่ก็ใช้แท่นไฮดรอลิกนะครับ แต่ผมมองว่าแท่นไฮดรอลิกเนี่ย ก็มีความเสี่ยง แต่ถ้าเป็นแท่นปูนแบบเนี้ย ถามว่าโอกาสที่มันจะผิดพลาดอ่ะ มันน้อยมันแทบไม่มีแต่การทำแท่นก็ต้องได้มาตรฐานนะครับ มีระยะมี ความสูง มีระยะล้อที่มันปลอดภัย เนี้ยรถขึ้นแล้วเนี่ยต้องเหลือฝั่งนี้ด้วย เหลือฝั่งนี้ด้วยครับ ถ้าเป็นแท่นเหล็กอ่ะ มันจะมีความเสี่ยง อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะนั่นก็คืออย่างที่ร้านผมนี่ก็คือจะใช้เป็นแท่นปูนที่มีความ กว้างได้มาตรฐานของรถนะครับ รถก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ล้างกันทีก็ 2-3 คน ฝ่ายฉีดก็จะฉีดไปนะครับ ฝ่ายล้าง body ก็จะล้าง body ไปฝ่ายทำล้อก็จะทำล้อไป จะแบ่งหน้าที่กันว่านั่นคือ เราพนักงานเราเยอะ ก็เลยมีความเร็ว ได้นะครับโดยเฉลี่ยรถคันนึงก็ ล้างเบ็ดเสร็จล้างสีดูดฝุ่นแว็กภายในเช็ดกระจกดูดห้องเครื่องอะไรเรียบร้อยเลยก็ ไม่เกินชั่วโมงครับ ตีถ้า1 ชั่วโมงรับรถได้เลยนะครับ ไม่ต่างกับล้างด่วนครับล้างด่วนเดี๋ยวนี้จะไปต่อคิวนี่ก็ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องมี 3-40 นาทีแต่สำหรับพวกล้างด่วนภายในอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ทำให้ เอารถขึ้นแท่นข้อดีของมันก็คือ ฉีดได้ง่ายฉีดได้ถึง นะครับฉีดได้ง่ายฉีดได้ถึง นะครับ โฟมตัวนี้เป็นโฟมแว็กนะครับพอล้างเสร็จแล้วมันจะเงา สร้างเม็ดสีให้กับรถครับ ทำให้ คุณภาพ ของงานที่มันออกมาเนี่ย มันดูได้ดี ครับแล้วก็เครื่องฉีดน้ำเนี่ยก็ต้องเป็นเครื่องฉีดน้ำที่มีแรงดัน สูงพอสมควรนะครับ ประมาณ120 บาร์ ถึง160 บาร์ประมาณนั้นครับ ต่ำกว่านั้นก็จะเป็นเครื่อง เล็กๆเครื่องขนาดเล็กครับที่มีแรงดันขนาดน้ำต่ำเป็นเครื่องแบบ ที่ขายกันแบบพันกว่าบาท 2,000 นะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องอุตสาหกรรมในธุรกิจคาร์แคร์เนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างแพงเลยครับ อย่างที่ร้านเราเนี่ยก็ใช้ ของอินเตอร์ปั๊มซึ่ง มีมาตรฐานแล้วก็ คุณภาพค่อนข้างสูง ราคาก็จะแพงนิดนึง อินเตอร์ปั๊มของเราเป็นมอเตอร์3เฟสชุดนี้ก็ อยู่ประมาณ 40,000 กว่ากับ 50,000 ครับเฉพาะมอเตอร์กับปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งมีแรงดันสูง จากประสบการณ์ที่เราใช้มาคาแคร์วันนี้ก็คือทนนะครับทนมาก นะฮะล้างกระบะก็จะล้าง ข้างบนหมดเลย ล้างข้างบนด้วย ล้างใต้ท้อง อันนี้ยังไม่ได้อยู่ในขั้นตอน ลงโฟมเลยนะครับ นี่แค่ล้างทำความสะอาด